สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย ทั่วไทยทั่วโลก ทั้งชาวไทยชาวเทศนะครับ สวัสดีครับ องุ่นชายทุ่ง ตำบลกุดมังหำ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษรายงานพี่น้อง อันนี้ต้นองุ่น ต้นองุ่นป่าพี่น้อง ผมเคยรายงานไปแล้ว ผมคิดว่ามันจะไม่ได้ผลนะพี่น้อง พอฝนตกมันใส่ให้ให้ ให้เขาครั้งเดียวดูดูเขางามเนี่ยพี่น้อง นี่องุ่นองุ่นป่าองุ่นทั่วไปเขาเรียกว่าต้นอีโก่ยในป่าเราพี่น้อง เนี่ย เนี่ยงามงามแท้พี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ผมโชคดีมาก นี่ผมกำลัง ตัดสินใจว่าจะเอาไว้ยังไง ผมกำลังตัดสินใจว่าจะเอาไว้ให้มันโตสักหน่อยเสร็จแล้วผมก็จะตอนเอากิ่งมัน ก็ ก็จะเอาไว้สัก สักสักต้นเดียวเอาไว้เอาไว้เสียบข้าง พี่น้องเอาไว้เสียบข้าง ส่วน ส่วน ที่มีหลายๆต้นเราก็เราก็ตอนกิ่งออกไป อันนี้มี มีหลาย มีหลายต้นนะเนี่ยพี่น้อง เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดยอดอยู่เนี่ยเจ็ดต้น ผมกำลังคิดอยู่ว่า จะตัดออกให้เหลือต้นเดียว หรือว่าจะเอาไว้สักหน่อย เอาไว้ตอนนะพี่น้อง เอาไว้ตอน อืม เอาไว้ตอน ก็จะพามาดูอีกต้นหนึ่งพี่น้อง จะพามาดูอีกต้นหนึ่ง คือว่าเขากำลังคือเขาได้ฝนนะพี่น้องผมเอา อ่าผมเอา ผมเอาหัวเขามาเพาะพี่น้อง เอาหัวเข้ามาเพาะเนี่ยพอเขาได้ฝนเขาพุ่งเลยเนี่ยพี่น้องต้นนี้สวยมาก เนี่ยอีโก่ย องุ่นกว่า องุ่นป่าประเทศไทยพี่น้องนี่ สวยครับส่วนต้นนี้ ผมก็จะรื้อตัวนี้ออก ผมก็จะเอาปลูกแปะเข้าไปเอาไว้เสียบข้างต้นนี้ เอาไว้เสียบข้าง เสียบข้างเขาเพื่อเขาจะได้รากต้นนี้ด้วยได้รากขององุ่นป่าหนึ่งหกหนึ่งสามด้วยได้ทั้งสองรากพี่น้อง ผมจะเอาต้นนี้เสียบเข้าไป เนี่ย เนี่ย ได้ ได้หลายต้นแล้วพี่น้อง ได้หลายต้นจะพามาดูอีก จะพามาดูอีก อืม นี่อีกต้นหนึ่ง เห็นไหมพี่น้อง อยู่ในกระถาง นี่อีกต้นหนึ่งอย่างงามเลยต้นนี้อย่างงามเลย อืมก็รายงานให้พี่น้องครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง